อ่านหรือยังคะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อันๆชาว
สวัสดีคร บ
Socialcam วันนี้น้องธีร์มาทำสีผม
อ่า ครับ
แล้วก็
ตัดผม
ตัดผม
ครับ
ตอนนี้ทำสีไปแล้ว
ใช่ครับ
พี่แจ็คไม่ได้เซ็ตผมเลย วันนี้พี่แจ็คมีของเล่นมาฝาก
อืม
จะบอกว่าน้องธีร์เนี่ยเป็นคนที่ชอบยุให้พี่เกิดกิเลสมาก พี่แจ็คจะเล่าให้ฟังก่อน
ก็เห็นว่าทำงาน ก็เห็นว่าทำงานหนักเห็นว่าทำงานหนักก็ต้องใช้เงินบ้างร่ำรวยแล้ว
พี่แจ็คนะของเขาเหมือนว่าเป็นคีย์เทคนะคะ แล้วพี่เป็นคนที่ติดตามเป็นพวกเทคโนโลยีพี่ชอบ เขาบอกว่าซัมไอ HTC ดีที่สุด พี่ไปซื้อ HTC
อืม
อันนี้เล่น Facebook ส่วนตัว
อ่า
อันนี้อะไร iPad
อืม
4 ใช่ไหม
อืม
iPhone ตอนนู้นก่อน iPhone
อืมอืม
จบ แล้วก็เครื่องนิกอนเนี่ยเอาไว้ถ่ายรูปลูกค้าทำผม ตอนนี้ก็ไม่มี Wi-Fi นี้ไม่ได้นาม
อันนี้ไม่ได้แนะนำนะอันนี้คิดเอง
อันนี้มินิ iPad
อืม
คุณน้องขา
ครับ
วันนี้มีของเล่นใหม่อีกแล้ว
อืมนี่
มานำเสนอกูหมดตังค์อีกแล้ว
จริงๆซัมซุงมาดูนี่ซัมซุงควรจะให้ค่าโฆษณาแล้วนะ
<laughs> นิดนึง อ้าวเหรอ
อืมแต่ว่าอันนี้
พูดนิดนึง
ไม่แต่นี้ซัมซุงให้มาครับก็ถือว่าโอเคอันนี้ซัมซุงให้มาใช่
ให้โฆษณาเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นเพราะอะไร
ก็สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปครับก็น่าจะชอบ
ใครที่ชอบถ่ายรูป
ใช่เพราะมันคือ
ลดเสียงเพลงนี้ไหมลูกไป
โทรศัพท์ที่สามารถเป็นกล้องได้ครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับมันจะซูมได้
แม่หนูไม่ส่องกล้องให้พี่เขาดูอ่ะลูก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เห็นไหมครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
มันจะเป็นเลนส์ยืดออกมาอย่างนี้นี่
ค่ะ
เวลาถ่ายพี่แจ็คนะครับก็จะเห็นนะ
มีเลนส์อ้าย
ก็
เอาสีผม
นี่เราซูมก็จะซูมได้10 เท่าครับ
เวลาถ่ายรูปตอนนี้ถ่ายอย่างนี้
เออสวยอ่ะ
สีผมสวยใช่ไหมแม่แดง
อยู่เฉยๆก็ดิ
เอาดีนะดีนะ
อยู่เฉยๆก่อน
ไม่แดงค่ะ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวตีนกาพอ
ป่ามันก็จะเห็นสีผมชัดขึ้นอย่างเงี้ย
สีผมสวย
ใช่สำหรับ
แล้วก็ถ่ายรูปจาก
ใครที่ชอบถ่ายรูปแบบซูมเยอะๆหรือว่ามันก็มีโหมดอะไรที่เล่นเยอะ
ถ่ายรูปจากตรงนี้ปุ๊บ
สำหรับว่างานบางคนที่ชอบแบบ ชอบต้องใช้กล้องเยอะอย่างพี่แจ็คที่ถ่ายรูปลูกค้าถ่ายผม
ถ่ายสีผมถ่ายสีผมถ่ายลูกค้า
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมาะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยหมื่นกว่า15,000อะไรอย่างเงี้ยหมื่นสอง
ความคมชัดมันมากกว่ากล้องที่พี่ถ่ายจาก iPad พวกนี้ใช่ไหม
ก็ คมชัดกว่าครับแต่ถามว่าถ้าเกิดในแสงน้อยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีน้อยอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายกลางแจ้งหรือว่าไปถ่ายแบบตอนกลางคืนที่เปิดแฟลชอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดีกว่าเยอะ
พี่ถามนิดนึงเกิดว่าเรา อย่างพวกพี่คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าใช้กล้องถ่ายรูปอะ
นี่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 
โพสไม่แล้วก็ถ่ายรูป
ไม่ใช่มันสำหรับนี่แหละคนสมัยนี้เลยเดี๋ยวผมให้พี่แจ็คดู
คนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หน้ามีรอยเข็มรอยเย็บ
นี่อ่ะนี่
อะไรอ่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
<laughs>
มันมีโหมดให้เลือกครับสำหรับนี่ ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมเพิ่มเลย
คุณแนนแป๊บเดียว
นี่พี่แจ็คมองกล้องนะ หนึ่งสอง ปึ๊บนี่ฮะนี่มันจะเลือกหมดได้เลยว่าจะเอาหน้าเรียวเล็ก
อ้าย ไม่ต้องไปโบท็อก
หรือจะเอาตาโตตาโต
มีตาโต
ตาโต จะเอาหน้าเนียนแค่ไหนก็ได้
เอ้ย
โตโต
ว่า
ไปจองเดี๋ยวนี้
ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ
เดี๋ยวมาดูด้วยมาดู
สำหรับคนที่ชอบแต่งรูปอะครับก็น่าจะชอบ
ค่ะคือพี่แจ็คจะไปซื้อแล้วของมันเพิ่งมาเหรอคะ
ครับมันเพิ่งออกได้2 อาทิตย์มั้งครับอาทิตย์ 2 อาทิตย์มั้งครับ
เห็นนะเพื่อนๆเห็นนะ
ใช่
อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์แล้วราคาอยู่ที่ราคา14,000 15,000
เปิดตัว15,800แต่ตอนนี้ราคาขายก็น่าจะประมาณ14,000 15,000ครับ
เปิด
อืมนาบุญครองก็น่าจะถูกกว่านั้น
เดี๋ยว มาบุญครองอาจจะมีถูกกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ ก็
พิธีหรือว่าเขาเปลี่ยนโทรศัพท์กี่เดือนทีนะกี่เดือนเปลี่ยนโทรศัพท์ที
ก็ส่วนใหญ่ก็เดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ทีถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ซื้อพี่รอซื้ออันนี้ดีไหม
อันนี้มีคนเอาแล้ว
แปลกนะเขาทำงานรายการของ T-Tech นะคะแล้วก็โทรศัพท์ต้องเปลี่ยนทุกเดือน
แต่ว่าเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะเราก็ซื้อมาขายไปครับมันก็
พี่ ซื้อมาขายไปใช้ใหม่ตลอด
ใช่ครับ
แต่พี่อยากอันนี้เอาไว้เล่น Instagram
ใช่มันดีที่มันเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยบางคนขี้เกียจพกกล้องพกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเนี่ยครับมันก็เป็นโทรศัพท์ได้เลย
ค่ะ คือส่วนมากการทำผมเนี่ยเปลี่ยนโทรศัพท์ได้
ใช่
ส่วนมากการทำผมเนี่ย
เป็น Android นะอืม
เป็น Android อุ้ย Android ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เลยอ่ะ
เหมือน HTC อ่ะ เหมือน HTC
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เวลาทำสีผมลูกค้า
อืมถ่ายไม่ค่อยเห็น
เรา จะมานั่งแต่งรูปไม่ได้นะเพราะว่าเราให้ความหวังลูกค้าสูง
อืม อืม
ว่าสีจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมาแต่งอ่ะลูกค้าให้ความหวังสูงแล้วปุ๊บออกมาทำจริงๆอ่ะสีไม่สวยเหมือนในรูปที่เราแต่ง
อืม
จะฆ่ากันตาย
อืม
ทีนี้พี่ก็เลยกับว่าถ้าเราไปซื้อพวกนี้มันชัดเจนกว่าไหม
ก็ชัดเจน
แต่สีผมชัดมากแต่หน้าลูกค้าชัดนี่เขาก็ไม่ยอมนะ
<laughs>
หนึ่งลูกค้าหน้าศัลยกรรมมาบางทีก็มีไฝมีฝ้า
ก็ไม่ยอมอืม
เขาก็โกรธอีกเขาก็ไม่ยอม
อืม ก็ให้ลูกค้าหันหลังเลยครับ
<laughs> ให้ลูกค้าหันหลังทุกคนโอเครู้เรื่อง
อืม อืม
เดี๋ยวยังไงเอาคลิปหนึ่งหลังจากนี้เนาะเพราะว่าคลิปนี้มันยาวละ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาตอนน้องผมแห้งนะบ๊ายบายค่ะ